ผู้ชายบอกว่าไม่ชอบผู้หญิงแต่งหน้า แต่พอไม่แต่งก็คือก็คือหน้าต้องดี วันนี้ก็เลยจะมาแต่งหน้าแบบที่ผู้ชายชอบกันค่ะ ใช้น้ำเกลือก่อนนะ ลงเซรั่มต่อ ตอนนี้รู้สึกว่าใช้แล้วหน้าสดดี ตัวนึง เป็นไง มันดีไหมหรือคิดไปเอง แล้วก็ลงรองพื้นเบาๆนะคะ ย้ำว่าเบาๆเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ดูเนียนๆดูเป็นงานผิวตรงที่เป็นรอยสิวก็กบอีกที ส่วนลิปจะใช้เป็นอันนี้นะคะ แม็กสีที่พี่ปุ้ยใช้คือสีนี้ดีมาก บอกไม่ถูกว่าคือสีอะไร หรือว่าใครที่แบบใต้ตาคล้ำจัดๆเนี้ยเอาปิดรอยใต้ตาก่อนได้นะ ก็เอารองพื้นปิดอีกทีนึงนะคะ นี่เป็นไงเหมือนนอนวันละสิบสองชั่วโมง แล้วก็ลงแก้มต่อ ปากด้วยนะคะ จัดแท่งเดียวเลยเพราะว่าสีนี้ธรรมชาติมาก นี่ไง เป็นไง แล้วก็ปาดคิ้วใส่หน่อย กลอสนิดนึงนะ นี่ไง เสร็จแล้วลุคผู้ชายชอบ คือแบบผิวดีไม่ไหวอะ ไม่ใช่แค่ผู้ชายชอบนะ ผู้หญิงยังชอบอะไรอย่างเงี้ย อืม